สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องเอวานะคะ ที่ช่องเอวา Channel เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมคือวันนี้เราจะมาพาน้องเอวามาทำอะไรเอวาจะมาทำอะไรคะ
มาแกะกล่องสุ่มลาบูบูวีชั่น เอ้ย
วันนี้
V2
วันนี้เรามีลาบูบู V2 มาอีกแล้วเหรอ โอ้โหทำไมเรามาบ่อยจังเลยอะฮะเราได้รับความสนับสนุนจากป๊าป๊าอีกแล้วนะคะ ซึ่งนี่เลยเจ้าน้องตัวนี้ซึ่งตอนนี้ราคาก็ไปไกลแล้วจริงๆนะคะ ในบ้านเรา โอ้โห ราคาไปไกลแล้วนะคะสำหรับสาวกลาบูบูนะเนาะเรามี V1 มาตั้งหลายตัวแล้วเนาะตัวโมโกโกะตัวใหญ่อะไรเราก็มีมาแล้วคราวนี้ เรามาเจอกับตัวนี้บ้างค่ะ ตัว V2 มา วันนี้เราจะมาแกะพร้อมกันค่ะ
ใช่ค่ะ จะเป็น V2 นะ V2 อ่ะ เพื่อนเราบอกว่า V1 ไม่น่ารักเลย
อ๋อจริงเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเหมือนผี
V1 น่ารักมากนะ
เดี๋ยวเราจะโชว์ V1 มาให้ดูนะคะ
V1 จริงๆ น่ารักมากมายเลยนะคะ แล้วก็ตัวโมโกโกะจริงๆ ก็น่ารักมากมายเช่นกัน ซึ่งจริงแบบ เรามีหลากหลายตัวมากเลยอะเนาะอ้าวแล้วโมโกะหนูไปไหนอะลูกเอวา
เอ๊ะ
โมโกะใหญ่หนูไปไหนอะลูก
โมโกะอยู่นั่น
ฮะ
อยู่นั่นอะ
ไหน
โมโกะใหญ่
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะไปหิ้วมาสี
ซึ่งการ์ตูน
ไหน ไหน V1 ไม่น่ารักตรงไหนคะ
มีชาบอกว่า V1 ไม่น่ารักเหมือนผีเลย
วาย เพื่อนที่โรงเรียนเหรอ
ใช่
เพื่อนที่โรงเรียนเหรอคะที่บอกว่าน้องไม่น่ารัก จริงๆ น้องน่ารักมากนะ
ว่าก็คิดว่ามันน่ารัก
คือ น้องอาจจะแบบบางคนอาจจะไม่ได้แต่งตัวน้อง มันก็เลยแบบว่า เอ้ยทำไมมันไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ย แต่บ้านเนี้ยเราแต่งตัวน้องตลอด <laughs> ซึ่งน้องน่ารักมากนะ จริงๆแล้วอ่ะดูจีจริงๆเรามีสีอื่นอีกอ่ะ อันนี้คืออีกสองสีที่เรามีนะคะ ใช่ไหมนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ น้องโมโกโกะก็น่ารักเช่นกันอ๋อไม่น่ารักตรงไหน น้องไม่น่ารักตรงไหน เออ
อันนี้ก็เป็นแม่หรือว่าพ่อ
ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนั้นโมโกะตัวใหญ่ใช่ไหมคะเออน้องขยับตาได้อีกใช่ไหม
เมื่อไหร่จะแกะ
น้องไม่น่ารักตรงไหน โอ้ถูกดูเอวาใส่คาดผมให้น้องด้วย <laughs> มามาเอวาวอนละ ทุกคนอยากดูยังคะ อยากดูตัวโมโกโกะ V2 กันหรือยัง
มาดูก็ว่าได้
เนาะ
secret หรือเปล่า
โอ้ว่าจะได้ secret หรือเปล่า
มาเรามาดูกันว่าวายอยากได้ตัวไหน
อ่ะแล้วน้องเอวาอยากได้ตัวไหนคะ
วายอยากได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ secret
หรอ แล้ววาคิดว่าวาจะได้ไหม
แล้วก็อยากได้สีชมพูด้วย
เอ้ยวาอยากได้เยอะมากเลยอ่ะจริงๆเขาบอกว่าตัวตาโตเนี่ยเป็นตัวที่แบบ
ตากิ้งได้
ไม่ใช่ตามันไม่ได้กิ้งได้แต่แบบว่าเป็นตัวที่หายากเหรอหายากไหม
วาอยากได้ทุกคนขาที่วานะคะ อยากได้ตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ secret
<laughs>
สองที่เราไม่อยากได้เลยคือตัวนี้เพราะว่าสีมันดูแบบสี
จริงๆมันน่ารักทุกตัวนะ
แต่วาอยากได้แค่ตัวนั้น โอเคก็ตัวใจไหมค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะ V2 กันค่ะ มาเลย
ใช้เป็นการ์ดตัวนี้นะ
แกะตัวไหนก็ได้ค่ะขอให้มันแข็งๆค่ะเพราะเมื่อก่อนในวาแกะแบบทะลุทะลวงมากนะคะจนตอนนี้บอกว่าวาแกะดีๆหน่อยได้ไหม
ทุกคนมันแกะยากมากเลยอ่ะ
แกะยากมากไหมคะ
เดี๋ยวเราลองแกะก่อนนะ ทุกคน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ สรุปขาดค่ะ
เหมือนกับหมาม้าไง
<laughs>
หมาม้ายัง
สรุปขาดค่ะ
เฮ้ยเอาไม้บรรทัดดีกว่าไหนไหนไหน ไม่เอากันอะ
พรุ่งนี้สอบพรุ่งนี้สอบ
ไม้บรรทัดไปเลย
พรุ่งนี้สอบวันนี้นั่งแกะกล่องจุ่ม ฝั่งนี้ได้แล้วลูก ฝั่งนี้แกะฝั่งนี้แกะนี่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 ใต้นี้
นี่ ไปนี้นะคะ
ชุบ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 
การมันจะอยู่ไหมเนี่ยทุกคน
อย่าเพิ่ง ซ่อนการ์ดเอวาก่อนซ่อนการ์ดก่อน
เฮ้ยทุกคนมันจะเป็นอะไร
อ่ะใส่แกตัดดีๆ มาแล้ว
อุ้ยทองน้องน่ารักมากเลย
ซองน้องน่ารักไหม
ทองน้องน่ารักมากทุกคนที่ชอบทอง
โชว์ให้ทุกคน ซองน้องแบบ เขาค่อนข้างใส่ใจ detail เนอะซองยังน่ารักอะกล่องน่ารักซองยังน่ารักเลย
กล่อง
เออ
<laughs> ยังไม่รู้
นะกล่องน่ารักซองน่ารัก
เฮ้ยอันนี้ secret หรือเปล่า ทุกคนอันนี้ secret แน่นอน
สีน้ำตาลก็จะเป็น secret
ไม่น่าจะ
อ่ะลองจับ
เฮ้ยขอจับของค่ะ
อ่ะจับ
เฮ้ย ตาเปิด
เปิดด้วยเหรอ
เออ
โอ้โหเองเซียนขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเอามาลองจับ
โอ้ ไหนเขาด้วย อ่ะตาเปิดอ่ะตาเปิดตาเปิด
ตาเปิด
อ่ะตัดดีๆตัดดีๆเดี๋ยวขาดหมด
ตาเปิด ทุกคน
จะเอายังไงตะขาดหรือจะฉีกฉีกเอาก็ได้อ่ะแล้วแต่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนหูไม่ใช่
จริงสิ
หูอยู่ใกล้มากเลยลูก
ไหนอะ
หูอยู่บนนี้เลยอ่ะ
เฮ้ยเราแกะด้านล่าง
ไหนมันมีหูตกหูตกหูเนี่ยอ๋อไม่หูตั้งทุกตัวลูก
นี่เรามาแกะตรงนี้
นะ
แกะตรงนี้
ตรงนี้อ่ะหมอมาบีบให้มาตัด
เฮ้ย อยากได้ตัวนี้มากสุด
อ่ะมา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 
มา มามา อยากได้ตัวนั้นมากสุดสาธุสาธุ
เขาชื่อเลยนะน้องบาบา
น้องวาบี
บาบา บาบา แต่ว่าอยากได้บาบาค่ะบาบาก็จะเป็นตัวแบบสีออก น้ำตาลอ่อนๆเนาะ <laughs> แต่ว่าตาเปิดตาเปิดตาเปิด ความตัดนี่มันไม่ได้แบบว่าไอ้นี่เลยค่ะอาค่ะ
เราอยากได้ตัวนี้สาธุสาธุขอให้ได้ตัวนี้
ให้ทุกคนดูหน่อยว่าอยากได้ตัวไหนชี้
ว่าอยากได้ตัวนี้มาก
อ๋อตาโตตัวนี้นี่เอง อ่ะ
ๆนี่ว่าอยากรู้ว่าการ์ดมันถึง
เอายังไงเอายังไงอ่ะ
โอเคมาเริ่มเลยว่าอยากดูตามมาแล้ว
หนึ่ง
แป๊บนึงขอตัดก่อน หนึ่งสองสาม เฮ้ยอะไรอ่ะหนึ่งสองสาม เฮ้ยวายชอบ
ขอดูการ์ดหน่อยค่ะทุกคน
เฮ้ยของผม
นี่
เฮ้ยข้างน้องน่ารักมาก
มันคือตัวที่มาอยากได้
ทุกคนมันเป็นแบบใสๆอ่ะ
การ์ดน่ารักอ่ะการ์ดเป็นใสอ่ะการ์ดไม่ได้แบบเป็นกระดาษแข็งๆเหมือนรุ่นเดิมนะคะ การ์ดเป็นพลาสติกใสๆน่ารัก
ทำไมมันน่ารักขนาดนี้
โอ้ ยทำไมน่ารักขนาดนี้ น่ารักขนาดไหน
เฮ้ยเราตาเปิดมาบอกว่ามันหายากใช่ไหม
มันก็เห็นทุกคนเขาก็คิดว่าเนาะตาเปิดจะน่ารักอย่างน่ารักกว่านะอย่างหม่าม้ามองหม่าม้าก็ว่า ตัวตาเปิดน่ารักกว่าตาปิดแต่ถ้าโดยสีอ่ะสีน่ารักทุกสี
ทำไมมันชอบดี และได้เป็นประมาณแบบนี้เล
สีสวยทุกสี ก็
ย
เป็นอะไรที่น่าสะสมอีกแล้วดูสิ สีเขียวสีชมพูอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอ่ะ <laughs> สรุปมันน่ารักทุกตัว
เฮ้ย ทุกคนน้องมาใส่ นี่
ไหนดูสิอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนนอกจากขยับเดี๋ยวนะบิดขาได้ นะน้องขยับมือ เข้าออกได้อีก ใช่ไหม ขยับมือมันเอาลงไม่ได้หรอกแต่คือเขาเป็นแบบเป็นทรงนั่งอะแต่ว่าคือเนี่ยเขาขยับ มือกลางออกแล้วก็เอามือเข้าได้ น่าโอ้หัวหันซ้ายหันขวาได้ <laughs> โอ้โห ความพิเศษของมันที่แบบ มีเพิ่มเข้ามาจาก V1 นะคะถึงน้องจะนั่งแต่น้องก็น่ารักน่ารักแบบนั่งๆ
ได้ตัวที่คือตัวที่ตัวเองชอบ
นี่ให้ทุกคนดูว่าน้องน่ารักขนาดไหน ก็ไปตามเก็บสะสมกันได้นะคะ
เดี๋ยวการ์ดไว้ตรงนี้เผื่อแกะอะไรอีก
โอเค หัวตั้งหัวสวยๆหัวสวยๆหน่อยหัวอย่าหลุดนะลูก นี่ค่ะ
ที่หนูขยับตาได้เอ้ย
น้องขยับตาไม่ได้นะคะ น้องขยับตาไม่ได้ เอ๊ น้องน่ารักมากก็ตามไปสะสมกันได้นะคะ โอเค ตามไปสะสมกันได้ มาม่า นี่ค่ะ วันนี้ก็เนาะ ก็แกะไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เป็นตัวที่เอวาอยากได้หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะคะ
น้องจะเป็นการใส่ใส่แบบนี้ที่น่ารักมาก
หวังว่าทุกคนจะถูกใจ
นี่การ์ดนี้มันแข็งแข็ง
นะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้เราก็ลาไปก่อนเนอะพรุ่งนี้เอวามีสอบเนอะยังไงถ้าใครชอบคลิปก็กดติดตามน้องเอวาที่ช่องชวา Channel ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีจุ่มอะไรใหม่ๆ ก็จะมาเปิดให้ดูอีก หรือมีอะไรสนุกๆ ก็จะมาเล่าให้ฟังกันอีก โอเคไหม ลาทุกคนไปนอนก่อน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย เฮ้ยมาไหม